ทำไรอ่ะฮะ อัดคลิปเหรอ
ใช่
ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับวันนี้นะคะ ที่ทุกๆคนมาดูงานวันนี้เป็นงานโชว์ตัวครั้งแรกของ Stop เลย วันนี้ก็ได้มีเพลงอะไรบ้างนะ มีเพลงที่เป็นซิงเกิลแรกของ Stop Don't Stop แล้วก็เพลงช้า คนที่ใช่เขาก็ไม่รักเรา ที่รักเขาก็ไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะใคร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  แม่
จ้า
กลับแล้วเหรอคะ
ฮะยังลูกยัง
ไอ้ค่ะ ชื่อไงครับ
เต้นสุดชีวิตเลยนะลูกสาว เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยค่ะ
สต๊อป
แต่ชอบร้องเพลงช้า ใช่ไหมวันนี้มีมันมาก
ฮะเพลงช้าก็เพราะลูก
ชอบร้องเพลงช้า
เออ เมื่อกี้แม่ยังนึกว่าต๊อปจะโผล่ไปร้องเลยลูก Bad Romance เพลงประจำตัว
ไม่ได้อะติดสัญญา
เหรอ
ใช่มันจะแบบลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ด้วย
เหรอ Bad Romance มันเพลงทำให้หนูเกิดอะลูก
นะฮะ วันนี้เรามาแบบถ่ายรูปเป็นสเต็ปย่อกันนะ
เพลงนึงอะ
ขอบคุณมากนะที่ ไม่ได้เจอกันเป็นชาติ
น่าจะเป็นเดี๋ยวพี่โทรกลับไป
โอเคพ่อ
สต๊อป สต๊อปขอกอดทีนึงเดี๋ยวคิดถึง
เอาน้องไปเดี๋ยวแบบ I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. Romance, romance. มันเป็น
เหมือนในนั้นแหละ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เราทำอะไรกันมา ได้จริงๆนะ ชอบไหมถ้าชอบก็1 2 3 5 2 9 บ๊ายบายทำไม ทำไม
รีบไปหาแล้วทำไมทำไมทำไมไม่หาแล้ว
น้องลงหน่อยค่ะ ขอน้องลงหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย